สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายของวันพุธวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็อากาศครึ้มนะคะ แต่ว่ายังร้อนอยู่นะคะ เพียงแต่มันไม่มีแดดเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันในเรื่องของราคาประเมินนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วราคาประเมินเนี่ยค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะมีความสับสนหรือว่ามีความมีข้อสงสัยอยู่หลายๆประการนะคะ ซึ่งซึ่งวันนี้เราเมื่อเช้าว่าค่ะ เราได้มีโอกาสได้ไปเจอลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเขาจะซื้อในนามบริษัทนะคะ พอเขาจะซื้อในนามบริษัทปุ๊บเนี่ย ราคาเนี่ยเขาก็เลยจะต้องอยากรู้ว่าบริเวณนั้นราคาประเมินเป็นอย่างไรนะคะ พอมีเขามีคำถามนี้มาค่ะ เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราน่าจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับลูกเพจได้ฟังกันนะคะ ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของเนื้อเรื่องในวันนี้ค่ะ ก็จะมาคุยกันในเรื่องของราคาประเมินนะคะ ในเรื่องของที่ดินนะคะ ราคาประเมินก็จะมีราคาประเมินอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ ที่เราที่เราทราบมาที่เรามีประสบการณ์นะคะ ก็คือราคาประเมินอันแรกนะคะ ก็จะเป็นราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะ ซึ่งกรมที่ดินหรือกรมธนารักษ์อะค่ะสองสองสองกรมเนี้ยค่ะ ก็จะใช้ราคาที่เหมือนกันนะคะ กรมธนากรมธนารักษ์ใช้แบบไหนก็คือกรมที่ดินก็จะใช้อันนั้นนะคะ ซึ่งราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะ ก็อาจจะมาจากหนึ่งก็คือการทำประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ การทำประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นหมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นผังสีอะไร เช่น ผังสีเขียว เขียวในที่นี้ก็อาจจะเป็นป่าไม้หรืออาจจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอะค่ะ ซึ่งพอเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอะค่ะราคาประเมินก็จะเป็นราคาที่เป็นความสามารถในการทำเกษตรตรงนั้น ก็จะเป็นราคาที่ไม่ไม่แพงมากนะคะ หรือเป็นราคาที่ถูกนั่นเองนะคะส่วนประเภทถัดมาก็เป็นประเภทอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นก็จะแยกไปอีกทีว่าเป็นอุตสาหกรรมประเภทไหนนะคะ นี่คือเรื่องของกรมที่ดินก็จะแยกเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นของกรมที่ดินนะคะ ราคาเนี่ยอาจจะอ้างอิงจากราคาแปลงข้างเคียง เช่น แปลงข้างเคียงเคยขายแล้วประเมินไว้เท่านี้เขาก็จะอิงตามตรงนั้นนะคะ อันนี้คือของกรมที่ดินเนาะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่ะ ราคาประเมินของกรมที่ดินเนี่ยจะมีราคาประเมินที่ต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงค่อนข้างมาก เพราะว่าราคาซื้อขายจริงเนี่ยเราอ้างอิงตามสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็อ้างอิงตามสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบัน แล้วก็อ้างอิงตามตามความพึงพอใจของของคนซื้อและคนขายณขณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาประเมินที่ดินของกรมที่ดินนะคะเขาไม่ได้ประเมินเขาไม่ได้มาดูตามราคาซื้อขาย เขาดูตามราคาประเมินที่ผ่านมา ประเมินผังสี ประเมินความสามารถของที่ดิน แล้วก็นอกจากนั้นก็จะดูว่าที่ดินแปลงนั้นมีความหมุนเวียน มีการซื้อขายบ่อยมากแค่ไหน ซึ่งยิ่งซื้อขายบ่อยมากเท่าไหร่ ราคาประเมินก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติที่ดินแปลงหนึ่งเราเคยซื้ออยู่ที่หนึ่งล้านบาท ครั้งแรกหนึ่งล้านบาทราคาประเมินโอเคสมมุติหนึ่งล้านบาทเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วพอราคาพอถัดมาอีกปีนึงมีการซื้อขายอีกแน่นอนราคาซื้อขายเนี่ยเราจะไปอ้างอิงตามราคาที่เคยซื้อขายรอบที่แล้วเป็นไปไม่ได้นะคะจะไปอ้างขายตามหนึ่งล้านก็เป็นไปไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะมองว่าเออมันเป็นไม่ได้ที่ที่คุณจะขายราคาเดิมอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะบวกราคาขึ้นมาเป็นสักล้านสองสมมุตินะคะพอเป็นล้านสองปุ๊บราคาประเมินมันก็จะอิงก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะตามความสามารถของที่ดินนะคะมันเลยทำให้แบบว่ายิ่งที่ดินแปลงไหนมีการซื้อขายมากเท่าไหร่บ่อยเท่าไหร่ คำว่าบ่อยคือแบบเปลี่ยนมือบ่อยอะค่ะนั่นมันก็จะทำให้ที่ดินแปลงนั้นมีการประเมินราคาที่มากขึ้นอันนี้เฉพาะในเรื่องของกรมที่ดินนะคะแต่ว่าประเด็นอื่นๆของกรมที่ดินเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งไม่มีการหนึ่งอาจจะแบบเอ่ออัปเดตขึ้นมาอาจจะอัปเดตตามภาพรวมของพื้นที่บริเวณนั้นเช่น พื้นที่ในเขตบ้านฉางมีประชากรมากขึ้นเท่าไหร่มีอัตราหมุนเวียนของการซื้อขายที่ดินมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมินที่จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นนโยบายแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นราคาประเมินของกรมที่ดินที่ปรับขึ้นตามนโยบายของรัฐนะคะอันนี้คือของกรมที่ดินเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนะคะราคาประเมินของกรมที่ดินจะน้อยมากสมมุติในเขตบ้านฉางเนี่ยราคาซื้อขายปกติเราอยู่ที่ไร่ละสี่ล้านใช่ไหมคะ ในบางพื้นที่อะค่ะราคาประเมินอาจจะอยู่ที่ประมาณไร่ละไม่ถึงล้านด้วยซ้ำนะคะนี่คือเป็นราคาประเมินของกรมที่ดินซึ่ง มันก็เป็นผลดีกับเรานะสมมุติเวลาที่เราจะซื้อขายอะค่ะเวลาที่เราจะไปจ่ายค่าธรรมเนียมในการซื้อขายกับ ให้ให้กับกรมที่ดินนะคะเขาก็จะถามว่าเราจะเอาการราคาประเมินตามราคาซื้อขายจริงหรือเอาราคา หมายถึงการจ่ายค่าธรรมเนียมอะค่ะจะคิดตามราคาซื้อขายจริงหรือจะคิดตามราคาประเมินเพราะโดยปกติถ้าเป็นบุคคลกับบุคคลซื้อขายกันแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยบอกราคาซื้อขายจริงกันค่ะเพราะว่าถ้าถ้าบอกราคาซื้อขายจริงกันนั่นหมายความว่าราคาค่าธรรมเนียมในการโอนก็จะมากขึ้นตามไปด้วยถูกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอิงตามราคาประเมินนะคะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดค่าดำเนินค่าธรรมเนียมในการโอนได้นะคะนี่คือนี่คือเรื่องของราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะ เสร็จแล้วถัดมาราคาประเมินอันที่สองก็คือจะเป็นราคาประเมินของธนาคารนะคะซึ่งราคาประเมินของธนาคารนะคะมันก็จะขึ้นกับอะไรคะก็จะขึ้นกับสิ่งปลูกสร้างภายในนะคะหนึ่งคือ แปลงที่ดินแปลงนั้นมีสิ่งปลูกสร้างภายในหรือไม่นะคะถ้ามีสิ่งปลูกสร้างภายในสิ่งปลูกสร้างนั้นเป็นประเภทไหนประเภทที่อยู่อาศัยประเภทโรงแรมประเภทอพาร์ตเมนต์สามารถทำเงินหมุนเวียนได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะประเมินตามมันนั้น ถัดมาสิ่งที่เขาประเมินอีกก็คือในเรื่องของสาธารณูปโภคภายในแปลงเช่น ถนนหน้าแปลงเป็นคอนกรีตไหมเป็นสาธารณะไหมมีน้ำมีไฟ แล้วหรือยังมีท่อระบายน้ำแล้วหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นราคาประเมินของธนาคารก็จะดูแบบนั้นนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังดูด้วยว่าศักยภาพของที่ดินแปลงนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง คำว่าศักยภาพของที่ดินแปลงนั้นหมายความว่าที่ดินแปลงนั้นมันสามารถที่จะทำโรงแรมสูงได้ไหมทำคอนโดสูงได้ไหมทำทำบ้านพักอย่างเดียวได้หรือจะทำเป็นโรงงานได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการประเมินศักยภาพของที่ดินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาประเมินของธนาคารก็จะเป็นราคาประเมินที่ใกล้เคียงกับความสามารถของที่ดินแปลงนั้นที่ ที่จะสามารถขายได้ยกตัวอย่างเช่น อย่างที่ดินแปลงนี้ ออยู่ที่พยูนใช่ไหมคะมีถนนหน้าแปลงเป็นของเทศบาลกว้างอยู่ที่แปดเมตรมีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงมีประปาอยู่หน้าแปลงมีท่อระบายน้ำอยู่หน้าแปลงแล้วด้วยเพราะฉะนั้นราคาประเมินของที่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะสูงถึงอาจจะสูงได้ถึงสี่ล้านหรือห้าล้านต่อไร่นะคะในขณะที่เราขายแค่สามล้านนิดๆอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะของราคาประเมินที่เกิดขึ้นกับธนาคารนะคะเพราะว่าเวลาที่ธนาคารมาประเมินราคาจริงธนาคารจะมาดูพื้นที่โดยรอบเช่นถึงแม้ว่าในพื้นที่ในนี้เรายังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมคะแต่เขาก็จะดูพื้นที่โดยรอบว่าโดยรอบตรงนี้เป็นอะไรเป็นบ้านพักอาศัยหนาแน่นหรือไม่หนาแน่นหรือเป็นโรงแรมหรือเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นคอนโดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูแบบนั้นเพื่อจะมาประเมินความสามารถของที่ดินนะคะ มันทำให้เราเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่มีการประเมินจากธนาคารเกิดขึ้นราคาที่ประเมินนะคะก็จะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาซื้อขายจริงนะคะที่ที่เกิดขึ้นเนาะแต่โอเคแหละมันอาจจะตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่ามันจะเท่าหรือมันจะไม่เท่าแต่มันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสามารถอ้างอิงกับคนซื้อได้ว่าเอ๊ะแปลงนี้นะธนาคารเคยมาประเมินแล้วนะอาจจะไร่ละสี่ล้านแต่ประเมินตอนนี้เราขายแค่สามล้านนะอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราให้ธนาคารมาประเมินราคาที่ดินให้กับเรานะคะเพราะว่าเขาจะมองภาพรวมได้กว้างกว่าเรานะคะซึ่งในในมุมของธนาคารนะคะเขาก็จะมองภาพรวมไปถึงอนาคตของที่ดินในแปลงนั้นๆด้วยนะคะว่าความสามารถของที่ดินแปลงนั้นจะสามารถทำทำประโยชน์อะไรได้บ้างทำกำไรในด้านไหนบ้างหรือสร้างอะไรได้บ้างที่จะก่อให้เกิดมูลค่าที่ดินได้มากขึ้นค่ะนี่คือลักษณะของการประเมินนะคะเลยโดยรวมแล้วอะค่ะราคาประเมินก็จะมีอยู่สองแบบเนาะประเมินของกรมที่ดินกับประเมินของธนาคารซึ่งประเมินของกรมที่ดินแน่นอนนะคะเวลาที่เขาปรับราคาทีเขาก็จะดูเป็นภาพรวมในบริเวณพื้นที่นั้นในอำเภอนั้นในจังหวัดนั้นอย่างเงี้ยค่ะหรือในโซนภาคนั้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปรับมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นราคาประเมินของธนาคารนะคะเขาก็จะมาดูในพื้นที่ตรงนั้นมาดูโดยรอบสิ่งแวดล้อมโดยรอบมาดูสิ่งปลูกสร้างโดยรอบมาดูศักยภาพโดยรอบของที่ดินแปลงนั้นนะคะว่าจะเป็นแบบไหนสามารถ สามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากนั้นนะคะเวลาที่ธนาคารประเมินนะคะเขาก็ยังประเมิน ไปถึงสมมุติเราไปกู้กู้ทำบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะประเมินถึงตัวคนไปกู้ด้วยว่าคนกู้เนี่ย มีความสามารถแค่ไหนในการที่จะซื้อที่ดินตรงนั้นสมมุติว่าเรามีเครดิตดี เราอาจจะอยาก ผ่อนหรืออาจจะอยากกู้แค่สามล้านแต่บังเอิญธนาคารมาดูศักยภาพของที่ดินแล้วเห็นว่าที่ข้างเคียงเราอ่ะมีบ้านจัดสรรมีบ้านพูลวิลล่านะมีมีโรงแรมรอบข้างแล้วมีนอกจากมีโรงแรมแล้วมีร้านอาหารมีนู่นนี่นั่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะบอกเราได้ว่าเฮ้ยที่ดินแปลงนี้จริงๆแล้วมันกู้ได้ถึงหกล้านนะคุณจะเอาไหมอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะของการประเมินของกรมที่ดินค่ะซึ่งก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันอาจจะเพิ่มเติมหรืออาจจะลดบางส่วนลงได้นะคะเป็นสิ่งที่มันสามารถจะปรับได้ ปรับหมายความว่าปรับตามสภาพแวดล้อมปรับตามเครดิตของคนกู้ปรับตามศักยภาพของที่ดินเองนะคะสามารถทำได้หมดนะคะแต่ในเรื่องของกรมที่ดินนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นราคาตายตัวอาจจะเป็นราคาแบบนั้นอยู่มาสักสี่ปีห้าปีก็ว่ากันไปเพราะว่าเวลาที่จะปรับราคาทีอะค่ะมันจะมีผลกระทบกับหลายๆส่วนเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของราชการคือในส่วนของกรมที่ดินนะคะเวลาเขาจะปรับอะเขาก็จะ แจ้งล่วงหน้าเพื่อให้เจ้าของที่ดินหรือเพื่อให้คนทำธุรกิจหรือเพื่อให้นักธุรกิจได้เตรียมตัวได้ทันนะคะได้ปรับตัวได้ทันว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาประเมินมันปรับขึ้นแล้วมันก็จะมีผลกับค่าธรรมเนียมต่างๆในการทำธุรกรรมของกรมที่ดินนะคะนี่คือลักษณะของราคาประเมินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราซื้อที่ดินนะคะ เราจะไปอิงตามราคา ประเมินของกรมที่ดิน เพื่อเฉพาะในเรื่องของการจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะส่วนในเรื่องของศักยภาพที่ดินจริงๆเราจะไปอิงตามราคาของกรมที่ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาไม่ได้มาเห็นพื้นที่จริงเขาไม่ได้มาดูสภาพแวดล้อมจริงตัวเราเองต่างหากที่จะต้องรู้จักประเมิน ศักยภาพของที่ดินเราเองนะคะก่อนที่เราจะซื้อหรือก่อนที่เราจะขายเช่นถ้าก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะซื้อไปทำอะไรเราจะซื้อเพื่อเก็บหรือซื้อเพื่อทำบ้านหรือเพื่อทำร้านอาหารนะคะเราต้องมาประเมินตัวเราเองประเมินศักยภาพของพื้นที่นี้เองนะคะโดยที่ราคาที่ธนาคารประเมินหรือราคาที่ที่ดินประเมินนะคะก็เป็นส่วนประกอบนะคะแต่ตัวเราเอง ต้องมาประเมินประเมินตัวเราเองได้แล้วก็ประเมินที่ดินเองได้ก่อนจะซื้อนะคะสำหรับคนที่จะขายก็ต้องประเมินศักยภาพของที่ดินเราด้วยนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า ในประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเคยเจอแบบว่าการที่เจ้าของที่ดินนะคะประเมินราคาตัวเองประเมินราคาที่ดินของเราสูงมากเกินไป มันก็จะเป็นผลให้ทำไมคะราคาการขายที่ดินของเรามันก็จะช้าไปด้วยนะคะเพราะว่าราคา ราคาที่เราตั้งเพื่อขายมันสูงมากเกินกว่าที่ จะมีใครมาซื้อได้นะคะนี่คือนี่คือปัญนี่คือปัญหาของการประเมินที่ผิดพลาดนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองเราก็ไม่สามารถไปบอกได้นะคะว่าที่ถูกต้องมันเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเราก็แค่ ดูจากระยะเวลาที่ขายดูจากจำนวนลูกค้าที่มาหรือดูจาก วัตถุประสงค์ของลูกค้าที่มาหาที่ดินในแต่ละในแต่ละโซนนะคะจะเป็นแบบไหนเนาะอย่างในพื้นที่บ้านฉางปัจจุบันนะคะ ลูกค้าที่มาหาที่ดินเพื่อจะสร้างที่อยู่อาศัยจะเยอะมาก แต่ แต่ งบประมาณที่เขาตั้งมาค่ะ มันจะไม่เท่ากับราคาขายปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ ความหมุนเวียนของที่ดินมันอาจจะยังไม่ถี่มากนักนะคะ เท่าที่เราสัมผัสกับลูกค้ามาเยอะๆนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกว่าราคาเราแพงมากเกินไปไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโดยปกติโดยชั่วเฉลี่ยแล้วโดยถัวเฉลี่ยแล้วค่ะศักยภาพของที่ดินในบริเวณบ้านฉางมันสามารถทำได้เยอะมากกว่าเฉพาะที่อยู่อาศัยเนาะแต่ว่าคนที่มาหาที่ดินแถวนี้ค่ะ บางทีอาจจะมองว่าในราคาที่เขาตั้งหรือในราคาที่เขาต้องการจะซื้อ มันควรจะได้ที่ที่มันเข้าถึงผู้คนได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้วัตถุประสงค์ของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายไม่ค่อยตรงกันนะคะ ก็เลยทำให้ที่ดินหลาย ๆ แปลงเนี่ยค่ะ อยู่ในตลาดนานมากเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่ดินของเราในในพยูนตรงนี้นะคะ ก็ด้านหลังก็ติดคลองพยูนเนาะด้านหน้าก็ เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ใกล้หาดพยูนแค่สองนาทีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มองว่าศักยภาพของที่ดินแปลงนี้ ไม่ได้เฉพาะทำที่พักอาศัยเนาะมันสามารถทำร้านอาหารได้ทำคาเฟ่ได้ แล้วก็ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในซอยลึก มันใกล้โซนที่จะไปอุตสาหกรรม มาบตาพุดอะค่ะ เราก็มองว่า อาจจะมีพนักงานที่ทำงานในมาบตาพุดสนใจที่จะมาพักแถวใกล้ทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองว่าตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการทำ อพาร์ตเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่สนใจที่ดินขนาดประมาณเกือบสองไร่นะคะ ในราคาตกเฉลี่ยแล้วตารางวาละประมาณ แปดพันหนึ่ง อะค่ะ ก็เหมารวม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ตารางวาเดี๋ยวเราปล่อยอยู่ที่ หก ล้านนะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ คุยกันได้ค่ะ เพราะว่าที่ดินผืนนี้เป็นผังสีเหลือง สีเหลืองคือเขตชุมชนนะคะ แล้วก็ใกล้ทะเลเนาะใกล้ทะเลสามารถสร้างตึกได้สูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ประมาณนี้ค่ะ ถ้าทำตึกสูงประมาณนั้น สามารถเห็นวิวทะเลได้สวยๆเลยค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาฟังในเรื่องของราคาประเมินที่ดินค่ะ ไว้เรามี เรื่องอื่นๆสำหรับเป็นเกร็ดความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะคะ เราก็จะมาแชร์ให้ฟังได้อีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ